เอาละครับผมสวัสดีนะครับมาวันนี้มาอยู่กับแอปพลิเคชันใหม่ของทาง Mark Zuckerberg นะครับ Mark Zuckerberg ก็ได้คิดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยคล้ายคลึงกันมากกับ Twitter นะครับผมเรียกกันว่าเป็นคู่ต่อสู้กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาดูวิธีการโหลดกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Threads นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับตามนี้นะครับผมสองส่วนนะครับ รอมันเสร็จนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการสมัครไปกับผมด้วยเลยนะครับ และก็ส่วนที่ 2 ก็คือ เราจะมาบอกข้อดีของแอปนี้นะครับ ข้อสรุปนะครับ ข้อสรุปการใช้งานของแอปนี้นะครับโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดเลยครับผม นี่หน้าตาก็จะสีเหมือนกับ IG นะครับ มันก็จะเชื่อม IG ให้เราเลยนะครับ เห็นไหมชื่อจะมาแล้วนะครับผม พอชื่อมาแล้วปุ๊บเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ต่อมานะครับโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะให้เราพิมพ์มันจะพิมพ์มาให้เราเองนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้กดถัดไปเลยครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าโปรไฟล์สาธารณะ หรือว่าโปรไฟล์ส่วนตัวนั่นเอง แบบว่าให้คนอื่นเห็นหรือว่าโปรไฟล์ล็อกโปรไฟล์ล็อก ทีนี้เราก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆของเรานะครับ เพื่อนๆของเรานะครับผมให้เรากดถัดไปได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับ เริ่มการใช้งาน Threads เลยครับทีนี้เริ่มการใช้งานเราก็กดอนุญาตเข้าไปนะครับขึ้นรูปมาก็คือ ของกินเลยครับของกิน นี่เห็นไหมครับก็จะมีนี่คือหน้าแดชบอร์ดนะครับ หรือว่าหน้าสาธารณะนั่นเอง ทีนี้นะครับมาดูนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างนะครับ หัวใจก็คือการแจ้งเตือนนะครับ หรือว่ากิจกรรมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราหน้ากิจกรรมก็จะมีดูนะครับว่ามีใครติดตามมาบ้างหรือว่ายังไงครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของหน้าอันตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าของการเขียนนะครับ การโพสต์ status นั่นเองหรือแล้วก็มีหน้าของการค้นหานะครับหน้าการเขียน status เราก็เริ่มเขียนไปเลยครับ ทีนี้ผมก็จะไม่เขียนก่อน อันนี้คือหน้าของการค้นหานะครับ ก็จะมีคนหาคนดังมากมายนะครับโอเค เรียกได้ว่าเป็นแอปที่ดีเลยนะครับผม ครับเรามาฟังข้อสรุปของแอป threads กันเลยนะครับมันอ่านว่า threads threads ยังไงไม่รู้นะครับ มันเนี่ยสามารถที่จะ เรียกได้ว่า sync กันเลยนะครับ จากแอป IG นะครับแอป IG มัน sync เลยเห็นไหม ตั้งแต่ชื่ออะไรเนี่ย ต่อมาเนี่ยพิมพ์ได้ ไม่หนึ่งโพสต์เนี่ยไม่เกิน 500 นะครับจำกัดแค่ 500 นะครับ ต่อมารูปภาพเนี่ยได้แค่ 10 รูปนะครับ ความยาวของวิดีโอเนี่ยก็ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ 5 นาทีแต่ว่า ต่อมานะครับการแชร์เนี่ยแชร์ threads ไป Story ก็แชร์ได้เลยนะครับผม ส่วน การปิดการแจ้งเตือนเนี่ยได้สูงสุด 8 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่มีการdirect message นะครับ หรือว่าการส่งข้อความนั่นเองนะครับ ยังปรับแต่งไม่ได้นะครับ แล้วก็ยัง ติดแฮชแท็กไม่ได้ และยังต่อมาก็คือยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับผม ฟีเจอร์มันเนี่ยก็ แบ่งมาจาก IG นั่นเองครับ แต่ว่ารูปทรงเนี่ยคล้ายกับ Twitter นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับช่องของเราก็บ๊ายบาย